ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับผมวันนี้มาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายอยู่ในย่านอโศกนะครับ ก็วันนี้วันพฤหัสที่ 8 ตุลาคม 2563 ครับ มีข่าวอะไรกันบ้างติดตามชมกันได้เลยนะครับ ทัวร์ลงอีกแล้วครับผมหลังทนายเดชาโพสต์มีคนอยากดำเนินคดีกับนักข่าวที่อัดเสียงแล้วไม่บอกว่าจะไปออกอากาศนะครับเบาได้เบาครับทัวร์ลงทนายเดชาอีกแล้ว หลังโพสต์แหล่งข่าวอยากดำเนินคดีกับนักข่าวที่อัดเสียงแล้ว ไม่บอกว่าจะเอาไปออกอากาศนะครับ ตั้งแต่รับงานที่ปรึกษาโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ครับดูเหมือนว่าทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์จะถูกทัวร์ลงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับผมแม้ว่าจะขยับไปทางไหนก็หรืออะไรก็ตามครับก็ตามแต่นะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ครับทันทีที่ทนายเดชาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับจรรยาบรรณของสื่อโดยมีรายละเอียดว่า จรรยาบรรณผู้สื่อข่าวมีแหล่งข่าวหลายคนติดต่อมาอยากดำเนินคดีกับนักข่าวบันทึกเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่แจ้งว่าจะนำไปออกอากาศนะครับผมทันทีหลังจากที่โพสต์ปรากฏว่าแฟนคลับซึ่งน่าจะเป็นพระสงฆ์นะระบุว่านักข่าวเขามาสัมภาษณ์เขาคงเอาไปนอนฟังคนเดียวหรอกมั้งนะครับบางคนก็ว่าคำตอบนี้คิดได้ไงครับพระคุณท่านผมอ่านแล้วยังสะดุ้งจนต้องขำกลิ้งเลยครับท่าน อาชีพทนายเท่านั้นที่มีจรรยาบรรณ5นะครับ อาจารย์เคยบอกแกเป็นสื่อน่าจะเข้าใจคนทำงานน่าจะตักเตือนกันดีกว่ามาโพสเรียกแขกอย่างนี้เป็น